สู้อยู่รู้สายาลัย สู้อยู่รู้สายาลัย สีจุนเลียวมี อยู่ไล มวนไม้กายโห อยู่ไล อูจูไม่ขอมุนี โอมปัด หูโอมหายไผ่ไม่การตายสู้อยู่หนอ สี จุนเลียวมี อยู่ไล มวนไม้กายโห อยู่ไล อูจู ไม่ขอมุนี โอมปัดหู โอมหายไผ่ไม่การตายสู้อยู่หนอ สี จุนเลียวมี อยู่ไล มวนไม้กายโห อยู่ไล อูจูไม่ขอมุนี โอมปัด หู โอมหายไผ่ไม่การตายสู้อยู่หนอ สู้อยู่รู้สายอะไรสู้อยู่รู้สายอะไร